สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักรถไฟทุกท่านนะครับ มาพบกับขบวนรถสินค้านะครับ ขบวนรถสินค้าที่เจ็ดสองห้า ต้นทางชุมทางบางซื่อปลายทางท่าม่วงนะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีนครปฐมนะครับ ทำขบวนมาโดย ALSTOM นะครับ เครื่องยนต์ MTU ครับ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขพร้อมๆกันนะครับ ALSTOM MTU นะครับหมายเลข สี่หนึ่งสองหนึ่งครับมาแล้วครับ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับขบวนรถสินค้าที่เจ็ดสองห้านะครับ อันนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบแปด สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ ทำขบวนมาโดยฮิตาชิสี่ห้าสองสองนะครับ อีกสักครู่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่สถานีนครปฐมครับ เป็นฮิตาชิสวยมากเลยนะครับสีนี้ ไปแล้วครับออกจากทางหลีกแล้วครับ เข้าสู่สถานีนครปฐมนะครับ ไปแล้วนะครับ เข้าสู่สถานีนครปฐมนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณที่ สามสิบแปด ต้นทางสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ แม้วันนี้เราได้ถ่ายคลิปรถไฟสองขบวนเลยนะครับ ขบวนรถสินค้าที่ เจ็ดสองห้า ชุมทางบางซื่อท่าม่วง แล้วก็รถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบแปด สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ